ส่วนกรณีของหมอเหรียญทองทีนี้อัปเดตเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ที่เป็นข่าวฮือฮาเรื่องคดีแน่นอนต้องว่ากันไปตามกระบวนการ คุณหมอเหรียญทองโพสต์เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เรื่องของซองบรรจุผงนะโพสต์ภาพภาพนี้ ซองบรรจุผงตามภาพนี่มันหล่นออกมาจากกางเกงของไอ้ ไอ้คนที่ไปป่วน
อืม
นะคุณหมอเหรียญทองใช้คำว่าไอ้กุ้ยนะ ท่านผู้รู้โปรดให้ข้อมูลด้วยว่ามันเป็นผงอะไร แล้วก็หมอเหรียญทองเรียกร้องฮะ ถ้ามันเป็นผงยาเสพติดเนี่ยขอให้ปปส ไปดำเนินการขยายผลด้วยตำรวจสน.ทุ่งสองห้อง ขยายผลไปให้ถึงขบวนการผู้เสพด้วย ผู้ค้าด้วย นะเกี่ยวข้องกับใครบ้างครอบครัวรู้หรือเปล่าเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า อันนี้หมอเหรียญทองแน่นหนาครับ คือเมื่อวานนี้ นอกจากประเด็นกรณีไปสูบบุหรี่แล้วเนี่ยไปพบว่าตกลง ไอ้เด็กสิบสี่คู่กรณีเนี่ย ที่พาเมียตั้งครรภ์ไปรักษาเนี่ยแล้วไปสูบบุหรี่เนี่ย พกยาเสพติดเข้าโรงพยาบาลด้วย
อืม
นี่คือเหตุการณ์ตอนที่เจ้าที่เทถุงออกมานะ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่า มีซองใส่ผงสีขาวดังกล่าวฮะหล่นออกมาด้วย นะ
โทรศัพท์เปิดปิดอะไรยังไงไหมคะดูข้างหน้าข้างหลังให้ให้ดูหน่อยคุณแม่
น่าจะแบตหมดแล้วมั้ง โอเคแต่ว่าดูแล้วใช่เหรอเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ครับ
เดี๋ยวนะมันมีไฟแช็กอะไรไหม
มีด้วยเหรอคะหนูดูดิ ใช่ของน้องไหมคะ
จากในเสื้อผ้าทั้งหมด
ใช่ของน้อง
ตอน
ตอนนี้คืออยู่กระเป๋าน้อง
ตอนเอามาทำบันทึกไว้ไหม
ตอนที่ถอด
ตอนที่น้องถอดใช่ไหมตอนนั้นไก่อยู่กับเขาด้วยไหม
แต่อันนี้คือน้องน้องเขารับรู้ใช่ไหมครับว่ามีซองนี้อยู่
อันนี้ไม่ทราบว่าน้อง
แล้วมีถ่ายไว้ไหมฮะ ถ่ายไว้ไหมตอนที่ตรวจทรัพย์สิน
มีแต่รวบรวมใส่ถุงอย่างเดียวเพราะเรา
มันอยู่ในกระเป๋ามันอยู่ในไหน
มันมีพยานหรือมันมีคลิปไหม
ชุดเสื้อผ้าของน้องเลย
อ๋อ
ไม่มันต้องมีคลิปสิครับคลิปประกอบแล้วถ้ามันเป็นสารเสพติดอ่ะ
นี่คือเราให้ดูภาพตั้งแต่ต้นเลยนะ ที่ตรวจรับของอันอื่นก็โอเค แต่พอเจ้าที่บอกให้มันยังไม่หมดนะที่ลองเทออกมา เทออกมาก็เจออย่างที่เห็น แล้วตกลงมันเป็นอะไรทีนี้ฮะเจ้าตัวยอมรับแล้วเมื่อวานนี้ ว่ามันเป็นยาเสพติดจริง แล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็พกติดตัวมาเพื่อเอามาเสพ เราไปฟังจากเด็กสิบสี่นะคนที่เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ฮะ
ไอ้ตรงนั้นคือเรา เราไปซื้อมาจากไหนของเราใช่ไหม ที่เจอในกระเป๋าของเราใช่ไหม หลอดด้วย เรามาทำอะไร เอามาทำอะไร เอามาดูด เอามาดมเอามาดมแล้วในนั้นมันคืออะไร เฮโรอีน ไปซื้อมาจากไหนราคาเท่าไหร่ แถวบ้านราคาเท่าไหร่ ห้าสิบยืนยันว่าตรงนั้นเป็นของเรานะ
ยอมรับไหมของข้างในเป็นของเรายอมรับแล้วก็ยอมรับด้วยว่าเป็นสารเสพติดไปซื้อมา
อืม ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเด็กสิบสี่พาเมียไปรักษาในโรงพยาบาล แล้วก็ไปสูบบุหรี่
สูบบุหรี่
นะในโรงในห้องน้ำโรงพยาบาล
ในห้องน้ำ ค่ะ
นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าสูบอย่างอื่นด้วยเปล่านะทีนี้พอมันมีสารเสพติดเข้าไปด้วยอ่ะ
ค่ะ
นะแล้วหลังจากนั้นก็เกิดกรณีกับหมอเหรียญทอง นะตบหน้า
อืม
อ่าแล้ว ไล่ออกจากโรงพยาบาล แล้วเจ้าตัวเนี่ยอ้างว่าไม่ได้มีการไปชวนมอเตอร์ไซค์มาแว้นข่มขู่หน้าโรงพยาบาลนะนะ แล้วก็เกิดกรณีแจ้งความดำเนินคดีกันขึ้น แล้วก็อ้างว่าไม่รู้ว่าห้ามสูบบุหรี่
อืม
ในโรงพยาบาล แต่โรงพยาบาลเนี่ยมีประกาศแปะหมดเลยในห้องน้ำก็มีออกตามขยายเสียงก็มีแล้วหมอเหรียญทองก็เคยจัดการอย่างเด็ดขาดกับคนที่สูบบุหรี่ในโรงพยาบาลแล้วเพราะมันกระทบกับผู้ป่วยผู้มาเยี่ยมและมันเสี่ยงอัคคีภัยแล้วมันเคยเกิดอัคคีภัยมาแล้วด้วย ส่วนหลังจากเรื่องนี้ก็กลายมาเป็นคดี คุณหมอเหรียญทองก็ยืดอกรับก็พร้อมต่อสู้ตามกฎหมายต่อไป แต่มาเจอกรณีแบบนี้ขึ้น
อืม
โอ้โหแล้วจะให้จัดการยังไงอะ ถ้าเป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะจัดการยังไง จะทำเหมือนหมอเหรียญทองไหม ในสถานการณ์แบบนั้นนะฮะ อันนี้ก็กลายเป็นประเด็นฮือฮาในโลกออนไลน์บางคนบอกไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนดี นะ
หลายเรื่องพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เอาวันนี้เปลวสีเงินเนี่ยไม่ได้เขียนบทความนะครับแต่ยังมีการ์ตูนมาฝาก
ค่ะ อ่า สีสันการ์ตูนกันก่อนนะ ยุคแสนสำราญค่ะ โดยบัญชาคามินค่ะ เรื่องของข้าว จำได้ไหมคะ ที่คนที่ออกมารับลูกบอกว่าก็พร้อมที่จะซื้อข้าว สิบ ปีนะ มาให้กำลังพล แต่ก็บอกว่าต้องอยู่ภายใต้ที่มีมาตรฐานนะคะ เป็นที่มาของการ์ตูนภาพนี้ค่ะ ฝ่ายตรงข้ามกำลังเหนือกว่า ถ้าออกไปช่วยไอ้อ้วน เราตายด้วย ถอยทัพด่วน ถอยทัพด่วน นี่ค่ะ มีการส่งสัญญาณให้กับกำลังพลนะ ที่กำลังถือถ้วยนะ ถือถ้วยรอที่จะไปรับข้าวอยู่นะคะ ที่แนวหน้าค่ะ เพราะว่าภาพที่เห็นเบื้องหน้าตรงนู้นน่ะ ประชาชนค่ะ รุมกันเลยค่ะ มารุม ต้องต่อยอดจากการ์ตูนเมื่อวานนะ
นี่แน่
ยุคแสนสำราญ
ข้าวเน่ากินได้ใช่ไหม
เออ นี่แน่ นี่แน่ ข้าวเน่ากินได้แล้ว นี่แน่ นี่แน่ นี่ รุมค่ะ รุมผู้ชายที่ชื่ออ้วนนะคะ คา คาพื้นค่ะ <laughs> น้องไม่อยากใช้คำอื่นนะคาพื้นไปเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
บิ๊กทินรอดตายหวุดหวิด
อืม ถอยทับทัน
นะ บัญชาคามินกล่าวนะ
ใช่ค่ะ ต่อกันที่แนวหน้าการ์ตูนโดยคุณพจน์กันบ้างค่ะ ยังเป็นเรื่องของข้าวนะคะ การพิสูจน์ก็มี เอ่อ เสียงออกมาเรียกร้องบอกว่าต้องมีการพิสูจน์ผ่านแลบนะ ทางวิทยาศาสตร์ให้ชัดเจนไปเลยนะคะ ว่าใครวิจารณ์ข้าวเน่าสิบปีอีก ตูจะฟ้อง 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 ท่าทีโมโหค่ะ
อืม
ด้านล่างบอกว่านี่ไง ผลตรวจพิสูจน์แล้ว ทานข้าวเน่าสิบปี ก่อให้เกิดมะเร็งในอารมณ์
อันนี้แนวหน้าการ์ตูนนะ
ค่ะ
พูดถึงการพิสูจน์เมื่อวานนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขนะครับเปิดเผยว่าเอ้ยมีการส่งตัวอย่างข้าวมาแล้วนะ
อืม
นะคุณสมศักดิ์เปิดเผยเองนะ
ค่ะ
เขาเก็บมาเป็นวิชาการนะไม่ทราบรายละเอียดแต่ทราบว่าเขาส่งมาแล้ว ถ้าหากผลออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
นะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะมีการเปิดเผย
ค่ะ
นะแล้วก็คุณสมศักดิ์นี่บอกว่าวันที่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดพฤษภาคมนะ
ก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ
วันพรุ่งนี้ฮะก็ มาถามผมได้อีกครั้งคุณสมศักดิ์บอก
อืม <chuckles>
การตรวจสอบต้องรีเช็คอย่างน้อยสองครั้งหรือไม่นะคุณสมศักดิ์ก็บอกว่ามันก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานน่ะแต่ตรวจในส่วนที่เขาส่งมาแล้วตอนนี้ทราบว่าส่งมาแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะเป็นคนตรวจ
ค่ะ
นะน่าจะออกมาปลายสัปดาห์วันศุกร์หรือวันเสาร์อาทิตย์นะ นะก็มาถามผมได้อีกครั้งหนึ่งคุณสมศักดิ์บอก เนี่ยอันนี้กรมวิทย์นะก็จะพิสูจน์ข้าว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ฮะเป็นการดีเบตนะระหว่างหมอวรงค์กับหมอชัยโฆษกรัฐบาลที่ท็อปนิว ปรากฏว่านอกจากประเด็นเรื่องข้าวสิบปีจริงหรือเปล่ากินได้แน่หรือเปล่าทำยังไงต่อ
ทั้ง คุณ เลยนะ
มีบางประเด็นที่พูดไปถึงเรื่องคุณยิ่งลักษณ์ด้วยนะ
มาก ว่าที่ กินข้าวตอนนั้นมัน
ค่ะ
แต่บรรยากาศพอพูดถึงเรื่องคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยโอ้โห
เป็น
ดุเดือดเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองย้อนไปดูบางช่วงบางตอน
ต่อหน้าเลยว่าข้าวที่คุณเจาะมากินกับโชว์ประชาชนมากินอ่ะไม่ใช่ข้าวสิบคำพิพากษาฎีกาจบแล้ว
ไม่จริงเหรอฮะ
นี่ฮะนี่คือคำพิพากษาศาลฎีกา
แล้วยกฟ้องไหมล่ะครับ
เดี๋ยวฟังคุณฟังคุณพายจบสิใจเย็นๆนี่คืออัยการสูงสุดนางสาวนางสาวยิ่งลักษณ์นะผมจะชี้ให้คุณเป็นประเด็นประเด็นไปนะคุณพยายามกล่าวหาปปชก็จริงผมบอกไว้เลยว่าทั้งปปชทำเรื่องไปยัง รัฐบาลยิ่งลักษณ์สองครั้งเดี๋ยวสิคุณฟัง
ผม ผมถามนิดเดียวว่าถ้าถ้าคดีไม่ยกฟ้องอย่างที่ผมพูดนะครับเราค่อยคุยกันถ้าถ้า
ไม่ คุณคุณ
ยกฟ้องไหมล่ะครับเอา
เอา
คุณฟัง
งี้ดีกว่า
เป็นว่าคุณยิ่งลักษณ์
ไม่ยกฟ้องไม่ได้ไม่ได้เรื่องนี้เรื่องสำคัญประชาชนเข้าใจผิดผมอ่านไม่ยกฟ้องศาลตัดสินจำคุกห้าปี
คือคือคือ ไม่ไม่ ยกฟ้องไหมล่ะคือ ไม่
นี่
คดีคดีคดีใหญ่เนี่ยครับ
นี่คือคดีใหญ่นี่คือคดีใหญ่ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเนี่ยในการปราบปรามการทุจริต
นี่คดีอะไรฮะคดีอะไรครับคดีอะไรครับ คดีอะไรครับ อันนี้คดีระบายข้าวครับผม
คือคุณคุณต้องฟังให้จบ
คุณหมอวรงค์คดีมีสองคดี
ไม่ได้ คุณต้องปิดปากคนหน่อยสิผมยังพูดไม่
คดี
อ่ะเดี๋ยว
จบเลย
คดีระบายข้าว
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ผมยังพูดไม่จบผมไม่เคยเถียงคุณนะ
ผม
อ่ะ
ผมผมบอกคดีนี้
คุณต้องพูดให้จบก่อนไม่ได้ไม่ได้นี่นะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณหมอชัยอ่ะ
คืออย่างนี้
เชิญคุณหมอวรงค์
ในการสืบพยานโครงการรับจำนำข้าวศาลสืบพยานทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำศาลพูดไว้ชัดเจนว่าต้นน้ำที่มีการโกงความชื้นออกใบประทวนปลอมสวมสิทธิ์ ก็มีปัญหาขึ้นมากลางน้ำที่เอาข้าวไม่ได้มาตรฐานเช่นข้าวหอมมะลิคุณเอาข้าวขาวเข้าไปใส่คุณเอาข้าวเหลืองคุณเอาปลายข้าวเข้าไปใส่แทนข้าวที่มีคุณภาพดีหรือเอาข้าวเน่าไปใส่ก็มี
อันนั้นคดีไหนครับ
เดี๋ยวคุณฟังให้จบก่อนสินี่นี่นี่อยู่ในคำพิพากษาศาลฎีกาคุณต้องฟังให้จบก่อนใจเย็นๆและอย่างนี้นะฮะ
คดีคดีไหนครับ
หลังจากนั้นแล้วมันก็มีการระบายข้าวซึ่งระบายข้าวของคุณยิ่งลักษณ์จะมีอยู่สองคดีคือข้าวถุงกับคดีระบายข้าวแบบ จี ทู จี เชื่อไหมว่าในคดีต้นน้ำกับกลางน้ำ แม้ปปชจะเตือนสตงจะเตือนรวมทั้งธกสจะเตือนศาลก็ถือว่าโอเคเตือนแล้วแต่ถือว่าคุณยิ่งลักษณ์ได้มีการสั่งการให้คนมารับผิดชอบโดยให้พล ร้อยเอกเฉลิมเป็นคนจัดการศาลก็เลยมองความผิดเหล่านี้ให้เป็นความผิดของระดับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติ แม้แต่เรื่องข้าวถุงศาลก็ยังบอกนะข้าวถุงยังประมาณสองล้านห้าแสนตันนะทำไปจริงๆมันแค่แสนกว่าตันโกงไปประมาณ แปดพัน กว่าล้านแต่ศาลก็บอกว่าหลังจากที่มีการท้วงติงไปแล้วได้มีการสั่งระงับเท่ากับว่าเราสูญเสียไปประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนตัน ศาลก็ถือว่าโอเคหลังจากที่มีการท้วงติงไปแล้วยิ่งลักษณ์สั่งระงับศาลโอเคแต่การระบายข้าวแบบจี
อ่านี่เป็นบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะคือ
ทูจีซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในขบวนการ
ค่ะ
คือแตะเรื่องคดีปุ๊บนะ
ของระบบ จำนำข้าว
อืม
ศาลก็เห็นว่าทุกคนในการอภิปรายไม่วางใจตอนเดือนพฤศจิกา
เดือดเลย แย้งกันใหญ่เลย นะ แต่ในที่สุดก็ดำเนินการต่อไปได้
คุณยิ่งลักษณ์เองยังปล่อยปละละเลยให้มีการขนข้าวตอน
คือเรื่องคดีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันมีคดีตอนนี้เหลือแค่คดีเดียวที่ศาลตัดสินถึงที่สุดแล้วโทษจำคุกห้าปีคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ระงับยับยั้งการขายข้าว
ค่ะ
จี ทู จี
ค่ะ
อันนี้คือข้อเท็จจริง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ